แสงไฟ สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ๊ะเนาะอืมมื้อนี้ก็สิมาคุยอ่า เรื่องการที่สิมาแต่งงานอยู่ประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะอืม เดี๋ยว มันมีน้องๆทักมาถามหลายเนาะจ้ะเนาะเอกสารเนาะจ้ะเนาะเอกสารสำหรับผู้ที่สิเตรียมมาแต่งงานอยู่นี่เนาะเราต้องเว้าให้สามีเราเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ อืม แสงไฟบังบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเห็นอยู่อ่าเราต้องเว้าให้สามีเราเข้าใจ อืม เอกสารของเราน่ะอันดับแรกเราก็ต้องไปเอาใบรับรองโสด กับใบรับรองเกิด คือใบเกิดกับใบโสดเราน่ะจ้ะใบที่เขารับรองให้เราว่าเราหย่าแล้วอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ อืมนั่นล่ะจ้ะไปเอา ไปเอาพร้อมกันมื้อเดียวเลย ใบรับรองโสดไปเอาอยู่ที่อำเภอที่เจ้าของเกิดเด้อจ้ะเด้อ อืมมื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังอย่างละเอียด ไปเอาอยู่ที่อำเภอเจ้าของเกิด อืม ถ้าได้เปลี่ยนชื่อก็เอาใบเปลี่ยนชื่อมานำนะจ๊ะหลังจากที่ได้เอกสารแล้วแล้วนะจ๊ะเนาะ อืม มันก็สิมีใบเกิดใบรับรองโสด อืม นะจ๊ะเนาะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วที่นี่มันก็สิเป็นภาษาไทยเนาะจ๊ะเนาะประเทศไทยเฮาอืมเฮาก็เอาไปแปลเอกสาร อืม ไปแปลเอกสารน่ะมันสิมีใบรับรองเกิด ใบรับรองโสด แล้วก็หน้าพาสปอร์ตเนาะจ๊ะเนาะ หน้าพาสปอร์ตของเฮาเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็ หน้าบัตรประชาชนของเฮาเนาะจ๊ะเนาะ อืม เอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าประเทศตุรกีนี่มันบ่รองรับ อืม มันบ่รองรับภาษาที่สามเนาะจ๊ะเนาะ เออ มันต้องแปลเป็นภาษา อังกฤษซะเกิน จากอังกฤษแล้ว อืม พอมาถึงตุรกี เออเฮาก็ต้องให้แฟนเฮาพาไปเอา อืม พาไปเอา เอ่อ พาไปเอาไอ้ เอกสารไปแปลอีก จากภาษาอังกฤษเป็นตุรกี อืม แล้วก็ไปตรวจสุขภาพนะจ๊ะเนาะ ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลรัฐบาล ของโรงพยาบาลรัฐบาล พอตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว อืม ตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว อืม ก็เอาใบตรวจสุขภาพเนาะจ๊ะเนาะ เอาใบตรวจสุขภาพไป อ่า นะจ๊ะเนาะ เอาใบตรวจสุขภาพไป ไป อ่า อืม ไปประกอบการแต่งงานเนาะจ๊ะเนาะ ตรวจสุขภาพเทิงผัวเทิงเมีย อืม เทิงผู้ชายเทิงผู้หญิงเนาะจ๊ะเนาะ อืม แล้วก็ พอตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว อืม เอกสารแปลเบิดแล้วเฮาก็เอาไปประทับตาอยู่นอร์เทิร์นเนาะจ๊ะเนาะ อยู่นอร์เทิร์นอืม ให้เขาเจ้าเบิ่ง ให้อ่า พนักงานเพิ่นเบิ่งอืม ว่าเอกสารมันถูกต้องบ่เออถ้าถูกต้องเพิ่นก็สิประทับตาให้แล้วเพิ่นก็สินัดวันจดทะเบียนเฮาเนาะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ บางคนสามีตุรกีสิบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะจ๊ะเนาะ อิหยังก็ต้องมากมายทุกมื้อนี้กฎหมายตุรกีมันเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเดะเนาะจ๊ะเนาะ เฮาต้องติดตามเฮาต้องถามผู้เพิ่นรู้ ถ้าขี้คร้านเฮ็ดก็อืม ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เลยจ้ะ มีเอเจนซี่เฮ็ดให้หลายเนาะจ้ะบ่ต้องห่วง นะจ้ะอืมมื้อนี้ก็สิมาเว้า นี่ล่ะจ้ะหัวข้อเอกสารแต่งงานเนาะจ้ะเนาะเออพอแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อืมเอาเอกสารนั่นล่ะจ้ะ อ่าเอกสารที่ อ่าเราแต่งงานนั่นล่ะจ้ะเราก็เก็บไว้ชุดหนึ่ง ไปยื่นเขาก็สิมีใบออกมาให้แล้วพร้อมอ่าทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะไปยื่นขอวีซาเนาะจ้ะเนาะ มันล่ะจ้ะ เราต้องศึกษาเนาะจ้ะเนาะอยู่ใน YouTube ก็มีบอกเนาะจ้ะเนาะศึกษาอืม ศึกษาให้มันละเอียดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบางจังหวัดมันก็สิมีเอกสารหยังแหน่เราต้องไปถามที่ว่าการอำเภอเขตที่เราอยู่เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มาบอกน้องๆอืมใช้เงินเด้อจ้ะเด้อ จดทะเบียนกับคนต่างชาติบ่แม่นใช้เงิน เบิดเงินหลายคือกันซั่วสิแล้วเรื่องนั้นนั่นนี่นะจ้ะเนาะ เราต้องถามสามีเราดีๆนะจ๊ะเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำให้มันแล้ว โอเคนะจ้ะถ้าผู้ใดอยากถามเรื่องหยังก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้นะจ้ะ อืมบ่ต้องเว้ายาวจ้ะ <coughs> เว้ายาวมันบ่ค่อยมีเวลาฟังคลิปเว้าสั้นๆมื้อละข้อนะจ๊ะเนาะ โอเคนะจ้าสำหรับมื้อนี้หวัดดีจ้า